ความฝันใกล้เป็นจริง ดร.ปิ๊งปิ๊ง รภัทรนักแสดงสาวมากความสามารถผู้ที่กำลังจะก้าวสู่เส้นทางใหม่ ในฐานะนักบิน เตรียมโบยบินสู่ท้องฟ้า ข่าวดีสำหรับแฟนๆ เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาดร.ปิ๊งปิ๊ง รภัทรได้กลับมาทวงบัลลังก์ในวงการบันเทิงอีกครั้งหลังจากที่ห่างหายไปพักใหญ่เพื่อทุ่มเท ให้กับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เธอได้กลับมารับงานแสดงในซีรีส์แนวตั้งเรื่องล่าสุด ปานดวงใจSignature โดยรับบทเป็นอาจารย์สาว ผู้เปี่ยมไปด้วยความเมตตา ซึ่งบทบาทนี้สะท้อนให้เห็นถึงตัวตนของเธอในชีวิตจริงที่เคยเป็นอาจารย์สอนหนังสือที่มหาวิทยาลัยราชสุนสวัฒหานานานันสถา แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้น คือการที่เธอไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง ดร.ปิ๊งปิ๊ง ได้ใช้เวลา สอง ปีเต็มลงเรียนคอร์ส นักบิน ที่ไทย Inter Flying School เพื่อเติมเต็มความฝันในวัยเด็ก ล่าสุดสาวปิ๊งปิ๊งได้ปรากฏตัวในงาน MAYA TV AWARDS สองพันยี่สิบห้า ณ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ด้วยลุคสวยสง่าในชุดดำสุดหรูที่เรียกเสียงฮือฮาจากสื่อมวลชนและแฟนคลับ ในการให้สัมภาษณ์ดร.ปิ๊งปิ๊งได้กล่าวถึงความรู้สึกดีใจที่ได้กลับมารับงานแสดงอีกครั้ง พร้อมทั้งเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการเรียนนักบิน ซึ่งตอนนี้เธอได้ฝึกบินจริง และสะสมชั่วโมงบินไปแล้วเกือบ หนึ่งร้อย ชั่วโมง ขอบคุณพี่ๆนะคะที่ยังไม่ลืมปิ๊งปิ๊งตอนนี้ก็กลับมารับงานในวงการบันเทิงบ้าง และค่ะล่าสุดก็ไปเล่นซีรีส์แนว ตั้งปานดวงใจSignature ซึ่งก็ใช้เวลาไม่มากช่วงเสาร์อาทิตย์สามารถจัดเวลามาถ่ายซีรีส์ได้ก็ปิดกล้องแล้วดีใจค่ะที่ได้กลับมารับงานแสดงอีกครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้ปิ๊งปิ๊งใช้เวลาไปกับการเรียนแบบ full-time เพราะตั้งใจอยากจะเป็นนักบินหลังจากเป็นแอร์โฮสเตสไปแล้วหลายปีและได้เรียนรู้ว่าเออนะสักวันฉันจะเป็นนักบินให้ได้ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ฝึกภาคปฏิบัติและค่ะได้ขับเครื่องบินแล้วสะสมชั่วโมงบินไปเอ เกือบหนึ่งร้อยชั่วโมงแล้วค่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจที่ฝันใกล้จะเป็นจริงแล้ว ถ้าได้เป็นนักบินจริงๆ ก็ยังไม่ทิ้งงานบันเทิงนะคะจะจัดตารางเวลามารับงานบ้าง เพราะมีงานบันเทิงที่อยากทำอีกหลายอย่างปิ๊งปิ๊งก็ขอฝากผลงานซีรีส์เรื่องปานดวงใจSignature ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ ดร.ปิ๊งปิ๊งยืนยันว่าจะไม่ทิ้งงานในวงการบันเทิงแม้ว่าความฝันในการเป็นนักบินจะใกล้เป็นจริงแล้วก็ตาม เธอจะจัดสรรเวลาเพื่อทำงานทั้งสองอย่างควบคู่กันไป คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการที่ดร.ปิ๊งปิ๊งสามารถทำตามความฝันทั้งสองอย่างได้ พร้อมกันเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมอย่างไร คุณคิดว่าการเป็นนักบินควบคู่ไปกับการทำงานในวงการบันเทิงเป็นเรื่องท้าทายหรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย